ฮุนไดยื้อชีวิตสำเร็จนะคะสำหรับการแข่งขันรอบเพลย์ออฟนัดที่ สอง โอ้โห เกมผิดคาดพลิกแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากในนัดแรกฮุนไดแพ้ให้กับเรดสปาร์คสามเซตรวด โอ้โห ตอนนั้นคือแฟนๆและบอลรู้สึกว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับฮุนไดฮิลสเตทพอมานัดที่ สอง ไม่ได้แพ้ สาม เซตรวดแล้วค่ะ ชนะไป สาม เซตรวด ข้อสังเกตของนัดนี้นะคะ ก็คือมือเซตของทางเรดสปาร์คนะคะ เกิดอาการบาดเจ็บค่ะ เลยใช้ผู้เล่นตัวสำรองลงทำให้การเซตของเรดสปาร์คเนี่ยขาดขาดเกินเกินค่ะ และพอมือเซตขาดขาดเกินเกินนะคะ มันทำให้ตัวตบตัวหลักอย่างเมกาวตีและบุคลิกเนี่ยก็ตีผิดพลาดเยอะมาก นัดแรกว่าฮุนไดไปซะเยอะนะคะ พอมานัดนี้โอ้โหเรดสปาร์คกลับเป็นผิดพลาดเยอะแทนค่ะเพลย์ออฟในรอบนี้ไม่จบใน สอง นัดนะคะ จะต้องไปนัดตัดสินในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะนัดวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า นัดชี้ชะตาชี้ขาดสุดท้ายแล้วนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะและเข้าไปชิงแชมป์กับฮึนกุกพิงสไปเดอร์ลีกเกาหลีใต้มันก็ต้องลุ้นให้สุดแบบนี้แหละค่ะ ไม่มีมาจบ